คำถามคือถ้าให้ Illusion เป็นโกโก้แต่ละคนจะเป็นโกโก้รสอะไรคะ เดี๋ยวนะโกโก้รสอะไรเหรอ โกโก้รสอะไร โกโก้รสอะไร บากูรู้ว่าคุณลุงต้องการจะถามอะไรนะคะถ้าบากูเนี่ยก็ต้องเป็นโกโก้ของเซเว่นอีเลฟเว่นญี่ปุ่นแน่นอนอยู่แล้วนะคะคุณไอน่าเนี่ย เป็น โกโก้ รส รสอะไรดีโกโก้คุณไอน่า แต่ ของบากุเป็นโกโก้ original ใช่ไหมแต่ว่าบากุเอาเป็นโกโก้รสมิ้นท์ได้ด้วยเหมือนกันแน่
เอาละก็ขอให้จำเริญจำเริญนะท่านนะ
นะ เอาเป็น choco banana ก็ได้เป็น choco รสมิ้นท์ก็ได้แล้วก็เป็นเซเว่นญี่ปุ่นนะคะใช่ แล้วก็ คุณไอน่าใช่ไหมคุณไอน่าเป็นโกโก้รสหม่าล่าไหม เห็นชอบกินหม่าล่า นะเห็นว่าไม่คุณไอน่าเป็นโกโก้รสแซลมอนนี่โกโก้รสแซลมอน ไม่คุณไอน่าเป็นโกโก้รสน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บนี่โอ้โหเหมาะกว่านี้ไม่มีอีกแล้วใช่คุณไอน่าเพราะว่าเป็น ยายเต้าตัวเล็กแต่ว่าเล็กพริกขี้หนูสุดแซ่บ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆที่คุณไอน่าเอามาให้ <laughs> วัดป่าทุกคนได้ชิมนี่มันจะเป็นอะไรไม่ได้ไปนอกจากโกโก้รสน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บ ส่วนคุณลิสเหรอคุณลิสเองก็เช่นกันจะเป็นอะไรไปได้อีกนอกจากโกโก้รส เลือด <coughs> โกโก้รส ตะกั่วนะรู้จักไหมโกโก้รสแบบรสเหล็กรสตะกั่ว โกโก้แผ่นเสียงเหรอโกโก้แผ่นเสียง รสดินปืนใช่ใช่ใช่โอ้โกโก้รสดินปืนรสดินปืน